เฮ็ดกันเป็นผู้ฝึก กันเฮ็ดก่อนเฮ็ดตกกระพายเปิงเฮ็ด สี่ สอง สาม สี่ ห้า เปิง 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 เปิงเลย
เอาเลย เอากินข้าวแล้วเอาออกมา
เปิง ไป
เอากินแล้วห้าวออกมาไอ้ชุก เอากินตอน 11 โมงยัง บ่ ยังบ่ทันอยาก กินแล้วก็ค่อยขับรถออกมา
เรืออีสานเป็น